ยูนิคอร์นน้อยวิ่งเร็วเข้า แต่ว่าหนูหิวแล้ว หิวมากๆเลย อย่าได้ยินเสียงร้องไห้ของหลานสาวที่หิวโหย วิ่งไปแล้วจ้า โอ้ย โดนัทของฉันอร่อยมากๆอะไรอะน้องสาวกำลังร้องไห้ อ๋อเสียงเด็กร้องไห้ เกิดอะไรขึ้นน้องพี่ หนูหิวอะ มาทำอาหารให้หนูน้อยกันเถอะ
Okay.
หมวกยับจังเลย ดูนั่นสิฮะ หนูอยากกินเฟรนช์ฟรายส์
Okay.
ได้เลย อ้อมันฝรั่งทอด ได้สิ
Let's go!
ฉันคือมืออาชีพในเรื่องนี้ เทน้ำมันใส่กระทะ ใช่แล้ว เปิดเตา และตั้งไฟให้ร้อน เขาจะทอดอะไรเนี่ย ใส่มันฝรั่งทอดสำเร็จรูปลงไปในน้ำมัน ทำอะไรนะ โอ้ยนี่มาอะไรกันเนี่ย ทำไมน้ำมันถึงกระเด็นแบบเนี้ย ร้านทำแบบนั้นไม่ได้นะ ต้องหั่นมันฝรั่งอย่างระมัดระวัง ใช่แล้ว แล้วก็ค่อยๆใส่ลงไปในกระทะ
Cool.
และก็จากนั้นเทน้ำมัน จนมันเปลี่ยนสีเห็นไหม ทีนี้ก็ออกจากกระทะได้ และจะกินคู่กับซอสมะเขือเทศ วิธีการโบราณมากค่ะคุณย่า เราต้องใช้เครื่องมือที่ทันสมัยสิ
Cool.
ทีนี้ก็มาทอดเบคอนกัน ทอดให้สวยงาม เบคอนสุกแล้ว จากนั้นเอาเบคอนออกจากกระทะ และก็มาทอดมันฝรั่งกัน เยี่ยมมาก วางมันฝรั่งบนเบคอน และก็ม้วน ใช่แล้ว นี่สิที่เราได้ และต้องมีซอสสูตรพิเศษ จะขาดมันได้ยังไง สวยจัง และก็ผักใบเขียวเล็กน้อย ฉันจะทำยังไงดีอ่ะนึกออกแล้ว เอาล่ะ ในกระเป๋าเป้ของฉันมีกล่องด้วย แล้วยังไงต่อ โอ้ นี่ไงเยลลี่กล้วย ฉันนี่นึกอะไรเจ๋งๆทั้งนั้นเลยอะ แล้วต้องมีท็อปปิ้งด้วย อ๋ออร่อยจังเลย จากนั้นก็ราดน้ำเชื่อม เท่านี้ก็เรียบร้อย น่ากินจังเลย โอ้โหเจ๋งจัง หนูไม่ชอบผักสีเขียวอะ ซอสอร่อยดี
Nice.
มาลองพร้อมกันดีกว่า สิ่งนี้ไม่ใช่สำหรับหนูอะ หนูไม่ชอบเลย แต่หนูอยากลองมันฝรั่งทอดจานเนี้ย โอ้ยกลิ่นหอมจังเลย จุ่มซอสมะเขือเทศ อ้าวก็งั้นๆน่ะ ไม่ชอบแล้วจ้ะ ก็พอได้อ๋อนี่คืออะไรอะ อร่อยจังเลย อยากกินให้หมดเลยอะ เก่งมากพี่ชายพี่ชนะแล้ว ฉันเจ๋งฉันชนะยูฮู ฉันจะหม่ำทุกคน และครั้งนี้หนูต้องการวาฟเฟิล มาทำกันเลย ง่ายมาก ไม่มีปัญหา เอาไข่ออกมา ร้านทำอะไรแพงๆอีกแล้วต่อไข่ มีเปลือกหล่นลงไปนิดหน่อยเอาออกดีกว่า เราไม่ต้องการมัน ทีนี้ใส่น้ำตาลนิดหน่อยพอแค่หยิบมือฮะ เก่งมาก ไม่เอาหน้าใส่ลงไปให้หมดเลย <laughs> นั่นเยอะเกินไป หลังจากนั้นก็ตามด้วยแป้งโอ้จ้าจ้า ชู จามแล้ว แป้งอยู่ทุกที่เลย อย่ามองไม่เห็นอะไร ขอโทษฮะ ต้องสัดแป้งออกจากตัวก่อน ค่อยยังชั่วแบบที่ผมทำอ่ะ ทีนี้ก็ใส่แป้ง แล้วก็ใส่นม จากนั้นก็ผสมให้เข้ากัน เยี่ยมมาก และก็ใส่ลูกกวาดหลากสีในถ้วย และก็ตามด้วยแป้งที่เราผสม
Nice.
ฉันนี่เจ๋งจริงๆเลย ใช่แล้ว และผสมทุกอย่างให้เข้ากัน สวยจัง เจ๋ง และค่อยๆตักแต่ละสีเป็นเส้นสายรุ้ง มันจะเป็นวาฟเฟิลที่สวยมากๆ จากนั้นก็ปิดฝาได้ นี่ไงวาฟเฟิลออกมาแล้ว สวยจังเลย เหลือแค่ต้องเสียบไม้ และก็ต้องจุ่มในช็อกโกแลต นูเทลล่าสุดโปรดของฉัน จุ่มลงไปเลย เจ๋ง และแน่นอนต้องมี sprinkle หลากสีด้วย สดใสจังเลย เยี่ยมมาก
Look! Nice.
ย่าก็จะอบวัฟเฟิลเหมือนกัน เอาล่ะตักใส่เครื่อง และก็รอให้สุก เอาออกมาได้ กลิ่นหอมน่าอร่อย และก็ต้องโรยด้วยเนย ใช่แล้ว และน้ำเชื่อมเมเปิล สวยงาม ถามจริง โอ้ยน่าเบื่อ
Let's go!
ส่วนฉันจะขูดบวบ และมันจะเป็นวาฟเฟิลที่ไม่ธรรมดา และจากนั้นก็ใส่ไข่ และแป้งนิดหน่อย
Cool.
จะขาดเกลือได้ยังไง ทีนี้ใช้เครื่องปั่น ตีทุกอย่างให้เข้ากัน ปั่นเลย สีสวยมาก และจากนั้นเอาไปอบกัน วาฟเฟิลของฉันไม่เพียงอร่อยเท่านั้นแต่มีประโยชน์ด้วย โอ้ น่ารักจิ้มลิ้ม
Awesome!
ตกแต่งด้วยมะเขือเทศ นี่ไง ฮะ เรียบร้อย โอ้ สุดยอดเลย และเราจะเพิ่มอะโวคาโดด้วย เยี่ยมมาก เอามาวางที่จาน และจากนั้นซอสที่หนูน้อยชื่นชอบ มันจะไม่ใช่แค่จานอาหารแต่มันคือผลงานศิลปะ และดอกไม้แห้งเล็กน้อย สมบูรณ์แบบ perfect มากๆ
Come on!
มีอะไรบ้างนะ ฮะ สวยจังเลย โอ้แล้วนี่คืออะไรอ่ะ งั้นก็มาลองจากจานนี้กัน ไหนดูสิ อ๋ออย่าแหยงอะ หนูไม่ชอบเลย แต่หนูพร้อมจะกินวาฟเฟิลสวยๆแบบนี้ อร่อยจังเลย น้องชอบมัน นี่มันสุดยอดมากจนหนูอยากกินให้หมดเลยอะอร่อย วิเศษมากๆ ถูกใจจังเลย เป็นวาฟเฟิลที่สุดยอด เอาละ ทีนี้หนูอยากกินอันนี้ เราไม่ต้องการเนย มาหั่นที่เหลือกัน วาฟเฟิลแสนอร่อย อ๋อยำยำ
Cool.
เจ๋ง อิ่มแล้วโอ้คุณย่า นี่มันสุดยอดมาก วาฟเฟิลดีจริงๆเลือกอันไหนดีนะอันนี้หรืออันนี้ คุณย่าชนะ โอ้หลานชอบมันอย่าชนะ โอ้หนูน้อยกินมากเกินไป หลานรักของย่าดูนั่นสิคะ หนูอยากกินซูชิ
Okay.
ซูชิก็ซูชิ โอ้มันคืออะไร ฉันทำได้แต่ว่าไม่ใช่ปลา เราจะใช้เยลลี่แล้วก็วิปครีม นี่แหละที่เราต้องการ และวิปครีม เอาล่ะ บีบวิปครีมก่อน จากนั้นก็เยลลี่ลูกตา และเยลลี่หมี จะขาดได้ยังไง อร่อยจังเลย ใส่หมีน้อยลงไป แล้วก็ม้วน ฮะ ของมันเจ๋งมากเลย ทำอีกหลายๆชิ้น และจากนั้นก็ราดน้ำเชื่อมสตรอเบอรี่ เจ๋งไปเลย สวยจัง โอ้สุดยอด เมื่อกี้คืออะไรอ่ะ โอ้ย ส่วนฉันจะหุงข้าวก่อน ข้าวงั้นเหรอ งั้นย่าก็จะหุงข้าวเหมือนกัน ใช่แล้ว ทีนี้เอาอะโวคาโดมา ผ่าครึ่ง และตักเนื้อออก และหั่นเป็นชิ้นๆ ค่อยๆทำให้สวยงาม ย่าก็จะปอกอะโวคาโดเหมือนกัน แบบนี้แหละใช่ โอ้ดีจังเลย คุณย่ากำลังทำอะไรนะ ต่อไปฉันจะแร่ปลาให้เป็นชิ้นบางๆ โอ้ย่าก็จะหั่นปลาเหมือนกัน หั่นได้เร็วกว่าด้วยซ้ำ สิ่งที่เชฟจะขาดไม่ได้ก็คือครีมชีส เยี่ยมมาก โอ้ครีมชีสทำยังไงนะ เอาเสื่อทำซูชิออกมา วางสาหร่ายลงไป และก็ตามด้วยข้าว
What?
และก็เกลี่ยให้ทั่วแผ่น โอ้ย่าก็จะใส่ข้าวด้วย เกลี่ยให้ทั่วๆ พลิกกลับด้าน เอาชีสมา บีบเป็นเส้น
Cool.
โอ้โอเคชีส ใช่แล้ว ใส่ลงไป แค่นี้เอง ทีนี้วางอะโวคาโดติดกับชีส งั้น ย่าก็จะวางอะโวคาโดติดกับชีส ทีนี้ก็ได้เวลาห่อ กดให้แน่นๆ ออกมาสวยงาม งั้นย่าก็จะม้วนด้วย ลองดู และทีนี้เราจะวางปลาลงไป สวยจังเลย ปลางั้นเหรอ ก็ได้สิ และหั่นเป็นชิ้นๆให้สวยงาม อ๋อ เจ๋งไปเลย และเราต้องมีวาซาบิและซอสด้วย เธอทำแบบนั้นได้ยังไงกันเนี่ย อ๋อ ของย่าออกมาแปลกมาก งั้นย่าจะใช้แตงกวา หั่นเป็นวงแล้วเอาไส้ออก และเราจะใส่ข้าวเข้าไปแทน แค่นี้เองง่ายๆ อย่าคิดว่าไม่เหมือนไข่และก็อร่อยด้วย ดูสิ เจ๋ง เรียบร้อย ออกมาเจ๋งดีฮะ ลองเลยน้อง ขอบคุณค่ะ ฮะ โอ้ย ไม่น่ากินเลยอ่ะ ก็ได้ลองก็ลอง เฮียไม่อร่อยเลย หนูไม่ชอบ โอ้ให้ตายเถอะ ขอโทษค่ะคุณย่าหนูไม่ชอบ แต่ว่าหนูชอบจานนี้ จิ้มซูชิกับซอส และเอาเข้าปาก อร่อยอ่ะ ฮะ อร่อยเกินบรรยาย หนูพอใจมากๆ ขอบคุณค่ะ กินเยอะๆนะ เอาล่ะ ซูชิหวานๆดูเจ๋งมากเลย แล้วก็อร่อยเหลือเชื่อ จานนี้สิสุดยอดไปเลยอ่ะ ลาลาลา ยำยำยำ พี่ตั้งใจมากเลย หนูจะกินให้หมดเลยค่ะขอบคุณ อร่อยมากแต่ใครจะชนะล่ะ นึกออกแล้วนึกออกแล้วพี่ชายฉันชนะอีกแล้วอ่ะเจ๋งที่สุดเป็นไงคะคุณย่า เจ๋งแต่เจ๋ง